สิ่งแรกที่หมอบอกกับแม่ก็คือ น้องมีสิทธิ์ตาบอดนะคะ น้องมีสิทธิ์พิการทางสมอง น้องมีสิทธิ์พิการทางร่างกายนะคะ
มันเกิดการแข่งขันเหรออันนี้เล่าได้ไหม
ในช่วงนั้นดาราเด็กมันเยอะอะอ๋อ น้องคนนี้มาอีกแล้วเส้นใหญ่นี่อ่ะลูกกลับบ้านเถอะไม่ต้อง cast หรอกโฆษณานี้น้องใยไหมมาเขาเส้นใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยยังไงก็ได้
คำพูดเหล่านี้มันก็บั่นทอนคุณแม่กับกับเราเหมือนกันนะ
ค่อนข้างบั่นทอนเยอะมาก
แม่ดุไหม
ๆดุค่ะดุมาก
ตอบเร็วมาก
ดุมาก
แล้วถ้าสมมุติแบบผู้ชายชวนไปเดท
ไปได้นะลูกแต่แม่ไปด้วย <laughs> ฝันของไหมจริงๆแล้วเป้าหมายคือการเป็นนักแสดงที่ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องใยไหมชินารดี
ค่ะ
ต้องเท้าความก่อนว่าตอนที่เข้าวงการมาตอนสามขวบเนาะตอนนั้นคือคุณแม่พาเข้าหรือว่ามันเป็นความบังเอิญหรือมันเป็นยังไงฮะ
ค่ะ คือมันมันเริ่มจากที่ว่าวันปกติเลยดูทีวีกันที่บ้านนะคะแล้วอยู่ดีๆใหม่ก็ลุกขึ้นมาขวางหน้าจอทีวีไว้แล้วก็บอกคุณแม่ว่าคุณแม่จะไปดูทีวีทำไมในเมื่อใหม่ก็แสดงได้
อืม
<laughs> แล้วก็แล้วหลังจากนั้นแม่ก็เลยรู้ว่า
ใยไหมไปเอาความมั่นใจจากนั้นมาจากไหนคะ
ก็ไม่ทราบเช่นกันค่ะมันเป็นตอนเด็กๆใช่
ตอนเด็กๆแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะแบบประมาณ
ดูดู ในครอบครัวดูทีวีอยู่
ใช่ดูทีวีกันสนุกเลยสักพักก็ยืนมาขวางดูทำไมก็ดูใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อลูกฉันมีความชอบทางด้านนี้ก็เลยพาไปประกวดตามห้างนี่แหละค่ะที่สมัยก่อนเขาชอบมีแบบประกวดจนวันหนึ่งก็ไปเจอโมเดลลิ่งค่ะแล้วเหมือนพี่คนนี้เขาก็เห็นว่าเออน้องคนนี้ดูมีแวว
อืมอืมอืม อืม อืม
ดูแบบแสดงได้ดูน่าจะเข้าวงการได้เลยนะคะก็เลยพาไปทำโปรไฟล์แล้วก็ส่ง
อืม
cast ตามงานต่างๆซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะบอกได้เลยว่า
อ๋อ
cast งานเยอะมากๆแบบไล่
อืมอืมอืม
cast ทุกงานที่เขาส่งมาให้เลย
เวลาไล่ cast นี่ตัวเราต้องไปด้วยมั้ยหรือเขาแค่ส่งอ๋อเราก็ต้องไป cast
ไปค่ะไปไปใช่
ไปอยู่หน้ากล้องแล้วก็เล่นตามบทนั้นที่เขาจะให้เล่นโฆษณา
ใช่ คือ ใช่ค่ะเป็นโฆษณาก็คือเหมือนจะเริ่มจากว่าโอเคทางลูกค้าเขาก็จะเลือกโปรไฟล์มาว่าเออคนไหนน่าสนใจจากนั้นก็เรียกให้ไปดูตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
test หน้ากล้อง
test หน้ากล้องจนไปได้โฆษณาครีมอาบน้ำยี่ห้อหนึ่ง
โอ้ยก็คุณโด่งดังเลยจากตัวเนี้ยทุกคน่
ใช ค่ะ
จำได้น่ารักตอนนั้นเด็กๆนะ
ก็เป็นเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนรู้จักน้องใยไหม
หน้าตาสดใส อืม
ในตอนนั้น
อืม
ก็เป็นวลีก็คือแม่หนูเกลียดผู้ชายอันนั้นนะคะ
อืม
เป็นตัวที่ทำให้เราบูมเลย
อืม แล้วใยไหมจำความรู้สึกตอนที่เราเป็นเด็กอายุสามสี่ห้าขวบแล้วต้องตะเวนตะลอนตะลอนแม่พาไปเข้ากองดึกดื่นเข้าป่าเข้าพงอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกตอนนั้นจำได้ไหมว่า เรารู้สึกยังไงทำไมเราถึงแบบ ไม่ได้ร้องโวยวายจะกลับบ้านหรือว่า อยากทำมันหรืออะไรยังไงไหมครับ
คือเราเราไม่ได้คิดว่าการที่มากองมันคืองานในในตอนนั้นนะคะเรานึกว่าการมากองเนี่ยมันคือการมาเที่ยวได้มาเจอพี่ๆทีมงานได้มาเจอพี่ๆนักแสดงหรือว่าได้เจอเพื่อนๆที่เป็นรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เหมือนเออเรามาสถานที่ท่องเที่ยวแล้วได้มาสนุกกับมัน
อืม
มันก็เลยไม่ได้กลายเป็นความแบบทรมานอะมันเลยกลายเป็นความสนุกเป็นความ enjoy กับมันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ไอ้ที่บอกเออไปเที่ยวก็รู้สึกเออไปเที่ยวได้แต่พอเวลาเข้าฉากเนี่ย
เข้าฉาก
มันต้องทำตามที่ผู้กำกับบอกต้องอ่านบทต้อง
อ่า ค่ะ
ตอนนั้นมันมันเล่นได้ยังไง
ถ้าจำไม่ผิดคือมันเป็นความรู้สึกที่ว่า คุณแม่จะช่วยซ้อม
อ๋อ
คือคุณแม่จะช่วยต่อบทละครให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อจะช่วยเหมือนตอนนั้นมันเป็นความท่องจำมากกว่าความเข้าใจดีกว่าพอพี่คนนี้พูดถึงช่วงนี้ปุ๊บเราต้องพูดอันนี้ต่อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็บวกกับว่า character ในตอนนั้นมันเป็นเด็กมันมันไม่ได้มีความซับซ้อนเยอะอะไรเงี้ยใหม่ก็เลย ไม่ต้องทำงานหนักมั้งคะเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่านี่มันคือการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าการเป็นนักแสดงเด็กเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาการทำงานเลยแต่ว่าความเครียดความกดดันที่มันเกิดขึ้นคือมันเกิดการแข่งขันเหรออันนี้เล่าได้ไหมมันมันเกิดขึ้นการแข่งขันยังไงฮะ
ได้ค่ะ ในช่วงนั้นดาราเด็กมันเยอะอะมันก็จะมีการคอมเมนต์ feel แบบว่าอ๋อน้องคนนี้มาอีกแล้วเส้นใหญ่นี่
แม่ดาราเด็กอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือมันจะมีอยู่ยุคหนึ่งอย่างยุคตอนโฆษณาตอนสมัยเด็กๆอะที่แม่เล่าให้ฟังนะคะมันก็จะมี feel แบบว่าพอผู้ปกครองท่านนั้นเห็นว่าเออน้องใยไหมมา cast ปุ๊บก็จะเริ่มแล้ว แบบอ่ะลูกกลับบ้านเถอะไม่ต้อง cast หรอกโฆษณานี้น้องใยไหมมาเขาเส้นใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยยังไงก็ได้
เราโดนหาว่าเส้นใหญ่ตั้งแต่สามขวบเนี่ยเหร่อ
ใช ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆเราไม่เคยใช้เส้นอะไรเลยอะเราใช้ความสามารถตัวเองล้วนๆเลยอะเราเรา
อืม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 
วงการที่เราอยู่มาสิบห้าปีอะไม่มีวันไหนนะที่ใหม่จะไม่ใช้ความสามารถตัวเองในการทำงานอะเราเราทุ่มเทกับมันเยอะมากๆจริง
อืม โอ้แสดงว่าคำพูดเหล่านี้มันก็บั่นทอนคุณแม่กับกับเราเหมือนกันนะ
ๆค่อนข้างบั่นทอนเยอะมากๆ แต่ทีนี้สมมติมีใครว่าอะไรเรามาเราจะไม่ได้ใช้เวลานั่งคิดมากกับมันขนาดนั้น
อืม
เราจะเอาคำพวกนี้เปลี่ยนเป็นแรงผลักดันมากกว่าว่าเออคุณดูถูกเราไว้อะเราก็พิสูจน์ดิ
อืม อืม
ว่าเราไม่ได้ใช้เส้นนะ
อืม
เราใช้ความสามารถตัวเองจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีไหมช่วงที่พอโตขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ใยไหม ไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่ในวงการก็คืออาจจะเฟดไปเรียนอะไรแบบเนี้ย มีไหมแบบว่าเนี่ยเป็นไง หายไปละ
มีค่ะมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ดาราเด็กทุกคนจะต้องเจอ ช่วงจะโตก็ไม่โตจะเด็กก็ไม่เด็กจะไปเล่นบทลูกก็เอ้ยดูโตไปจะไปเล่นบทน้องนางเอกก็ยังดูเด็กไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงวิกฤตของนักแสดงแบบเกือบจะทุกคน
อืม
ไม่กล้าพูดเลยว่าทุกคนต้องเคยเจอแบบวิกฤตนี้
อ่ามันเป็นแบบ character มันยังไม่ได้ไง
ใช่มันหายาก
บางทีก็ อายุบางคนอายุน้อยแต่หน้าดูเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะไปเล่นผู้ใหญ่ได้แต่พอมาเล่นจริงๆแล้วมันเข้ากับผู้ใหญ่ไม่ได้เพราะมันต้องไปเล่นกับผู้ใหญ่จริง
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นเป็นแก็บช่วงที่ใหม่รับงานน้อยลงเยอะมาก
ๆอืมช่วงหายไปก็น่าจะเป็นช่วงประมาณมต้นไหมครับ
ๆใช่ค่ะจะเป็นช่วงแบบมหนึ่งมหนึ่งมสามนี่แหละมหนึ่งถึงมสามที่ที่จะเป็นช่วงที่ใหม่รับงานน้อยลง
อืม อืม ไปตั้งใจเรียน
ทำ เอ่อต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็คือช่วงประถมจะเป็นช่วงที่ใหม่รับงานละครเยอะมากๆช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่พีคๆของใหม่เลยคือละครเยอะมากละครหลายเรื่องแบบปีหนึ่งถ่ายสามสี่เรื่องนี้เลยค่ะ
เออ โอ้
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีเวลาไปเรียนแค่วันสองวันแค่นี้เอง
ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงประถม
ใช่ค่ะ
ก็จะรับบทเด็ก
ใช่แล้วบทเด็กอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็เรียนไปเลยช่วงนี้
อืม
ก็เน้นเรียนไปเลยแบบ
อืม
งานรับได้นิดๆหน่อยๆรีวงรีวิวหนังส่งหนังสั้นและโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ พอจบช่วงในวัยนั้นปุ๊บก็จะเป็นช่วงม สี่
อืม
ก็เริ่มรับละครแหละ
อื
ก็จะเริ่มรับมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ม อืม ความสัมพันธ์ของคุณแม่กับยายไหม
ค่ะ
มีอะไรอยากจะแชร์บ้าง คุณแม่นี่เปรียบเหมือนเป็นอะไรดี
เป็นทุกอย่างแล้วกัน เป็นเพื่อนเป็น เป็นแม่เป็นเอ่อเป็นผู้จัดการเป็น costume จริงๆต้องเรียกว่าแม่นี่เป็นแทบทุกอย่างของใหม่เลย
อืม
เป็นเป็นคนคอย support เรื่องชีวิตจิตใจด้วยเวลามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเขาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แม่ดุไหม
ดุค่ะ
ดุ
ดุมาก
ตอบเร็วมาก
ดุมาก
ดุมากเหรอ
มาก
ดุยังไงดุเรื่องอะไรเช่น
ๆคือตอนเด็กๆใหม่ซนมากๆพี่โตเป็นเด็กที่ซนมากสมมติไปร้านอาหารอะ
อืม
วิ่งเข้าไปในครัวนะคะไปหาเชฟ
เหรอ
ใช่ <laughs> สมมติว่าสมมติว่าไปทานข้าวกันสามคนพ่อแม่ลูก
อืมอืม
ถ้าคุณพ่อทานข้าวอยู่คุณแม่ต้องจับใหม่ไว้คือต้องมีคนหนึงจับใหม่ไว้อะค่ะ
วิ่งไม่งั้นวิ่ง
ต้องสลับไม่งั้นวิ่งต้องสลับกันทาน
อืม
คือถ้าคุณพ่อทานเสร็จแล้วโอเคพ่อมาจับไหมแม่แม่ทานต่อ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม หมายเป็นลูกคนเดียว
เป็นลูกคนเดียวค่ะ
อืมทีนี้เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวที่แม่เข้มงวด เรื่องหนุ่มๆก็เข้มงวดด้วยนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณยังไงฮะ
เขาไม่ว่านะคะถ้าใครจะเข้ามาเพราะว่าเขาคอยสแกนอยู่ตลอด
อืม
แล้วก็บวกกับว่าใหม่เป็นคนที่จะเล่าให้เขาฟังทุกเรื่องด้วย
อื
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแม่เหมือนเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเวลาใหม่เจออะไรก็จะเล่าให้เขาฟังแหละคุยได้มีหนุ่มมาเจ้าแจ๊ได้แต่ต้องอยู่ในสายตาเขาต้องอยู่ในขอบเขต
ม แล้วถ้าแบบคนนี้แบบสมมตินะสมมตินะคนนี้แบบอุ้ยใหม่รู้สึกว่าอืมสเปคเลยชอบมากเลย
ชอบมากใช่ไหม ก็บอกเขาค่ะ
เหรอ
ก็บอกแม่ว่า อุ๊ย คนนี้ดีไหมดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขารู้สึกว่าไม่โอเขาก็จะแบบไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาบอกว่า <laughs> ถ้าโอเคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอก ก็ลองดูแต่ว่าแม่ขอดูด้วยนะ อะไรอย่างงี้เขาก็จะเห็นเขาก็จะรู้รับรู้ตลอดค่ะ
อ๋อ feel เหมือนแบบเป็นเป็นเพื่อนเนาะ
ใช่เป็นเพื่อนจริงๆพี่โต
เออแก๊งเพื่อนแก๊งเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าช่วยดูให้หน่อยคนนี้เอออะไรอย่างงี้
ใช่ คนนี้ดีไหมใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็เข้าใจแหละว่าเขาเป็นห่วงเราอะแต่เขาไม่เคยมานั่งห่วงนะพี่โตเขาไม่เคยมานั่งแบบห้ามคุยกับผู้ชายนะไม่เคย
อืม ไม่ห้าม
ไม่ห้าม
แต่ฉันต้องรู้ด้วย
แต่เป็นห่วง แต่ฉันต้องรู้แต่ฉันต้องสแกน
อืม แล้วถ้าสมมุติแบบผู้ชายชวนไปเดทแล้วชวนไปดูหนังกินข้าวตามภาษาวัยรุ่น
ไปได้นะลูก แต่แม่ไปด้วย มีแบบมีไปมีไปกับเพื่อนผู้ชายแต่แม่เขาก็จะแบบมาส่งแล้วก็มาเดินเล่นรออะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า มาส่ง
ใช่
อ๋อโอเคอ่ะให้อยู่ในห้างเนี้ย
ได้
อ่าแม่แม่เดินรอ
แต่ว่าโทรเช็คทุกหนึ่งนาที <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น บางคนอาจจะรู้สึกว่า
อืม
เอ้ยใยไหมจะอึดอัดหรือเปล่าไม่นะเพราะเพราะว่ามันเป็นความสมัครใจของเราด้วย
อืม
มันมีมันมีบ้างบางครั้งที่ใหม่รู้สึกอึดอัด แต่ใหม่ก็จะบอกเขาตรงๆเลยว่าแม่อย่างนี้มันอาจจะเยอะไปหน่อยนะ แบบผ่อนลงบ้างได้ไหมแบบใหม่แอบรู้สึกว่ามันมันเยอะไป
อืม อืมอืมอืม
ใหม่แอบรู้สึกว่ามันรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเขาคุณแม่เขาก็จะแบบโอเคงั้นก็จะผ่อนผ่อนให้
แสดงว่าแม่เป็นคนมีเหตุผล
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ได้แบบ ใช้แต่อารมณ์ความรู้สึก
ไม่ไม่ไม่
ตัดสินเราอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ เรารู้สึกแบบโอเคมีพื้นที่ส่วนตัวในระดับหนึ่งแต่พื้นที่ที่แบบเป็นส่วนกลางที่แบบอยากจะแชร์กับเขาก็มี
มี
อ่าก็มี
ใช่ค่ะ
อืม
แต่จริงๆโดยส่วนใหญ่ใหม่ก็กล้าแชร์กับเขาแทบทุกเรื่องอะค่ะ
อืม
มันก็เลยไม่ได้มีปัญหาแค่นั้น
เขินไหมสมมติว่า มีหนุ่มๆมาจีบเนี่ย แล้วยายใหม่ต้องบอกว่าเธอ เธอเรื่องที่เราคุยกันน่ะแม่เราต้องรับรู้ด้วยนะ
ใหม่บอกเลยค่ะ
จริงเหรอ
ทุกครั้งเวลามีใครเข้ามาแบบแนวๆว่าจะจีบเราอะใหม่ก็จะบอกเลยว่าแม่ฉันรับรู้ตลอดนะ ถ้ารับไม่ได้ เชิญ
เชิญ
<laughs> เชิญ
เออ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใหม่ก็จะ treat เป็นเพื่อนหมดเลย <laughs> ใช่
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไปก่อน
เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันไปหมดเลย พี่น้องเยอะแยะไปหมดเลยค่ะตอนนี้
เออเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไปก่อน
ใช่
เราเติบโตมาเป็นนักแสดงได้แบบทุกวันนี้แม่มีส่วนกับความสำเร็จในวันนี้ของใยไหมแค่ไหน
เยอะมากๆนะคะ ก็ ตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลเรามาตลอดเพราะว่าใหม่เป็นเอ่อเด็กที่คลอดก่อนกำหนด
อืม
ตอนเด็กๆก็จะขี้โรคมาก
ตัวเห็นบอกว่าคลอดมาตัวเล็ก
ๆใช่น้ำหนักไม่ถึงโลเลยค่ะพี่โตตอนคลอด
เหรอ
ใช่เจ็ดร้อยแปดสิบกรัม
โอ้โห
แค่นี้เองแบบสองสองสองอุ้งมือเขาแล้วนะอย่างเงี้ยสองฝ่ามือ
คลอดก่อนกำหนด
ใช่ค่ะ
สุขภาพไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรงสิ่งแรกที่หมอบอกกับแม่ก็คือน้องมีสิทธิ์ตาบอดนะคะ น้องมีสิทธิ์พิการทางสมองน้องมีสิทธิ์พิการทางร่างกายนะคะอะไร คุณหมอไม่ไม่เคยพูดแบบให้กำลังใจแม่เลย มีแต่แบบพูดว่ามีสิทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าใหม่ก็เข้าใจนะ มันก็ถูกต้องแล้วที่หมอเขาต้องพูดอย่างนั้นให้เราเต็มใจใช่แล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็ฮีโร่เข้าโรงพยาบาลแบบบ่อยมากๆแบบหกเดือนครั้งหกเดือนครั้งอย่างนี้เลยพี่โต้
พูดความจริง อืม อืม อืมมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ให้แม่ลูกเนี่ยผูกพันกันมากเพราะเขาก็ treat ดูแลเราแบบดีพิเศษเลยกับเรื่องของ
ใช่ ใช่ใช่
ความความเจ็บป่วยของเราตั้งแต่เด็กๆแม่เป็นทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ เป็นทุกอย่างจริงๆเป็นทุกอย่าง
อืม
เคยคิดนะว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีเขานี่คงแบบ
อ๋อแล้วเมื่อกี้เคยที่บอกว่าเคยคิดว่าถ้าไม่มีแม่นี่คิดจริงๆเหรอ
เคยแบบจินตนาการไว้ในหัวว่าถ้าสมมติเราตื่นเช้ามาเอาสมมติวันหนึ่งเราโตขึ้นไป สมมติเราอ่ะอายุสามสิบสี่สิบแล้วตื่นเช้ามาทำอะไรอาบน้ำกินข้าวแล้วไง ปกติต้องมาเล่นกับแม่แล้วอันนั้นทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยชอบคิดล่วงหน้าไว้
อืมเห็นว่าทุกวันนี้ยังบางวันยังนอนกับแม่เลย
ไม่ใช่บางวันค่ะทุกวันนอนกับแม่
โอเคหนุ่มๆที่จะเข้ามาก็ดูไว้นะฮะว่าเขานอนกับแม่ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าความถ้าพูดถึงความฝันของใยไหมอ่ะ คุณมีฝันอะไรแล้วคุณอยากจะทำ วันเนี้ยให้มันไปถึงฝันของคุณยังไงสรุปสุดท้ายให้เราหน่อย
ฝันของใหม่จริงๆแล้วเป้าหมายคือการเป็นนักแสดงที่ดีค่ะ คือ เราไม่ได้อยากเป็นดารา
ต่างกันยังไงดารากับนักแสดงในความคิดคุณ
ในความคิดใหม่คำว่านักแสดงก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งก็เหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมาถือตัวว่าฉันเป็นดารานะ
อืม
ฉันเป็นซูเปอร์สตาร์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยาก แค่ทำอาชีพอาชีพหนึ่งให้มันมีคุณภาพมากๆแค่นั้นเอง
นี่คือเป้าหมายของเรา
แค่ได้พิสูจน์ว่าว่าเรา เป็นนักแสดงคนหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยสามารถถ่ายทอดตัวละครออกมาได้อย่างมีคุณภาพ
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่ตามเรามาตั้งแต่เด็ก นะแล้วก็ติดตามข่าวคราวน้องใยไหมโตแล้วเป็นสาวแล้วตอนนี้เป็นนักแสดงวัยรุ่นเต็มตัวแล้ว
ค่ะ จริงๆสิ่งแรกใหม่ก็ต้องต้องขอบคุณก่อนเลยที่แบบว่า มีพี่แฟนคลับบางคนที่ ตามเราตั้งแต่เด็กบางทีสมัยยุคไฮไฟว์เลยพี่โต
อะไรนะ
ยุคไฮไฟว์
ไฮไฟไฮไฟคืออะไรครับ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอคุณ
ใช่
คุณวัยรุ่นยุคไฮไฟคุณเป็นเด็กยุคไฮไฟหมายถึงเป็น
เป็นเด็กยุคไฮไฟว์แต่ว่าตอนนั้นคุณแม่เล่นนะคะ
อ่าคุณแม่เล่น
แต่ว่าเป็นไฮไฟว์ยุคไฮไฟว์นะคะเห็นอย่างนี้
เออ
แล้วก็จะมีพี่แฟนคลับคนหนึ่งที่เราแบบสนิทกับเขามากๆแต่ว่า อ่าวิกฤตโควิดก็ได้นำพาเขาไปแล้ว
อืม
<laughs> ใช่แบบ เศร้ามาก
แล้วไงแล้วอยากอยากบอกอะไรเขาว่าวันเนี้ย โอ้โหมันเป็นความ ยากลำบากที่ที่เราผ่านกันมา เจ็ดแปด เดือนกับการทำงานที่เป็นประสบการณ์ใหม่ของใยไหม อยากให้เขา cheer up อยากให้เขาให้กำลังใจอะไรเรา
อยากให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนได้เห็นความตั้งใจของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ บางทีแบบ เขามาหาเราไม่จำเป็นต้องเอาของอะไรมาให้ก็ได้แค่แค่มาหากันก็มีความสุขมากๆแล้ว
ไม่อยากให้คนติดภาพของการเป็นดาราเด็ก
อ่าใช่ใช่
อ่า
คือ ทุกคนจะชอบติดว่าเราคือเด็กเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว ซึ่งอู้สิบห้าปีมันนานมากเลยนะคะพี่โต
อืม
วันนี้เราก็คือน้องใยไหมที่ เราคือใยไหมที่มีบทบาทใหม่ๆเข้ามาแล้ว
รอลุ้นรอเชียร์รอให้กำลังใจของเธอต่อไปในเส้นทางวงการบันเทิงกับความฝันของน้องวันนี้นะวันนี้ขอบคุณใยไหมมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ